อีกหนึ่งก้าวสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ป่าในประเทศไทยครับเมื่ออีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยจำนวน 5 ตัวได้รับโอกาสกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งที่จุดชมวิวโมโกจูน้อยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติคลองล้านและอุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่และนักวิจัยทุกคนครับ เดี๋ยวมารู้จักอีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยกันก่อนดีกว่าครับน้องเนี่ยเป็นนกนักล่าขนาดใหญ่นะครับมีลักษณะเด่นคือขนสีน้ำตาลเข้มทั่วทั้งตัวเลยครับศีรษะและลำคอเนี่ยไม่มีขนนะมีวงปีกกว้างถึง 2.5 ถึง 3 เมตรเลยนะครับนับว่าเป็นอีแร้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกชนิดหนึ่งเลยนะครับในอดีตนะครับอีแร้งตัวนี้เนี่ยเคยพบได้บ่อยในพื้นที่ภูเขาสูงของไทยครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือนะแต่ปัจจุบันเนี่ยพบได้น้อยมากๆครับส่วนใหญ่เนี่ยจะอพยพมาจากเทือกเขาหิมาลัยในฤดูหนาวครับทำให้อีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยเนี่ยกลายเป็นสัตว์ป่าหายากและมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นั่นเองครับ เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 ร่วมกับนักวิจัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการปล่อยอีแร้งหิมาลัยสีน้ำตาลเนี่ยคืนสู่ธรรมชาติโครงการนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาควิชาการครับโดยมีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีและแขกทุกคนเนี่ยร่วมกันเป็นสักขีพยานในการปล่อยนกครั้งนี้ด้วยนะครับความพิเศษของภารกิจครั้งนี้เนี่ยคืออีแร้งจำนวน 3 ตัวจากทั้งหมด 5 ตัวที่ได้รับการปล่อยนะครับได้รับการติดตั้งอุปกรณ์วิทยุติดตามสัญญาณดาวเทียมเพื่อติดตามเส้นทางการบินพฤติกรรมและการกระจายตัวของน้องๆในธรรมชาติครับข้อมูลที่ได้ทั้งหมดเนี่ยจะช่วยให้นักวิจัยเข้าใจวิถีชีวิตของนกชนิดนี้มากยิ่งขึ้นและนำไปสู่แนวทางในการอนุรักษ์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ หัวหน้าหน่วยวิจัยนกนักล่าและเวชศาสตร์อนุรักษ์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งนะครับในผู้สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้เปิดเผยออกมาว่าการติดตามพฤติกรรมของอีแร้งในธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเอามากๆเพราะนกชนิดนี้มีบทบาทในระบบนิเวศอย่างมากครับโดยเฉพาะการช่วยกำจัดซากสัตว์ลดการแพร่ระบาดของโรคและรักษาสมดุลของห่วงโซ่อาหารได้อีกด้วยครับอีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยเนี่ยเป็นนักทำความสะอาดแห่งพื้นป่าได้เลยนะครับช่วยย่อยสลายซากสัตว์ลดการสะสมของเชื้อโรคและมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพและระบบนิเวศครับการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นความหวังของการฟื้นฟูประชากรอีแร้งให้กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งครับ การคืนอีแร้งสู่ป่าไทยเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการอนุรักษ์สัตว์ป่าเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการรักษาสมดุลของธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไปได้อีกด้วยครับหวังว่าอีแร้งเหล่านี้เนี่ยจะสามารถปรับตัวและขยายเผ่าพันธุ์ได้อย่างมั่นคงในอนาคตนะครับขอความร่วมมือจากเพื่อนๆทุกคนนะถ้าพบเห็นเนี่ยก็ช่วยกันดูแลน้องๆทุกตัวกันด้วยนะครับอนาคตจะได้เห็นอีแร้งกลับมาโบยบินบนท้องฟ้าของไทยได้อย่างสวยงามอีกครั้งครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย